เช้านี้อารมณ์ดีจังลูก แต่มีผมทรงนี้หล่อจัง
มานี่หนูหวีเอง
อยากหวีผมเอง
<laughs> ทรงนี้ดีกว่าแบบคิกขุไง
รู้หรือเปล่า ตอนเด็กๆนะแม่ก็ชอบใช้แป้งเด็กจอร์นสัน
<laughs> ยาดีกว่าเมื่อเช้ายังเห็นใช้อยู่เลยอ่ะ
สำหรับผิวที่บอบบางของลูก คุณแม่วางใจแป้งเด็กจอร์นสัน
คอยดูนะสีเหลืองตามเคยอีกแล้ว
วันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองนะจ๊ะ
โอ้เห็นมาสีฮิตทั้งปีเลยเมื่อวานก็สีเหลืองด้วยอ่ะ
อืม
แป้งเด็กจอร์นสันบริสุทธิ์ผ่านการ sterilize ไม่มีสารเคมีเจือปน
เด็กอะไรพุงโต
โถ่ลูกผู้ชายต้องไว้ผมสิแม่
เนื้อแป้งที่บริสุทธิ์อ่อนละมุน ก็เพียงพอที่จะช่วยปกป้องผิวลูกจากความเปียกชื้นและผื่นคัน
สบายตัวหรือยังครับลูกหมูอ้วน
อืม ก็บายอยู่แล้วแม่ว้า
ไม่มีใครเข้าใจลูกน้อยได้ดีเท่าแม่ จอร์นสันแอนด์จอร์นสัน
แต่เขาลูกแม่นะไม่ใช่ลูกหมูอ่ะ